สวัสดีครับผมเก่งจาก ซี ดับเบิลยู ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าในอีกหลากหลายรายการครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่เช้าของวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะทำการอัปเดตราคาที่เป็นปัจจุบันให้กับทุกท่านทราบเป็นประจำเหมือนเช่นเคยนะครับเพราะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมราคาเนี่ยมีการปรับเนี่ยหลายรายการมากๆไม่ว่าจะเป็นตระกูลเหล็กตระกูลกระดาษอลูมิเนียมทองแดงแล้วก็น้ำมันพืชนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะก็จะทำการอัปเดตราคาที่เป็นปัจจุบันให้เป็นให้กับทุกท่านทราบเป็นประจำอย่างเช่นเคยครับก่อนที่จะไปเริ่มอัปเดตกันครับผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์ก่อนเลยนะครับว่าบริษัทเรานะครับตั้งที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททรีคอนโดครับร้านเปิดทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์อยู่ทุกวันอาทิตย์ครับเปิดตั้งแต่เวลาแปดโมงเช้าซื้อของถึงเวลาห้าโมงครึ่งตอนเย็นครับและสำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับเราที่ร้านคุณไม่ต้องกังวลครับเพราะบริษัทเราจะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้ครับขั้นตอนง่ายมากลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ไอ ดี ไลน์ที่ แอท ซี ดับเบิลยู อาร์ อี ซี วาย ซี แอล อี ครับหรือปกติแล้วผมจะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นครับลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่ครับเรื่องต่อมาครับราคาที่เราทำการนำเสนอนะครับเป็นราคาที่เราทำการรับซื้อค้าปลีกอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกซึ่งราคารับซื้อขยะรีไซเคิลในประเทศไทยเนี่ยยังไม่มีราคากลางทุกอย่างเป็นราคาที่แข่งขันกันในพื้นที่นะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าใครส่งไปทางที่ไหนดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยู่จังหวัดพิษณุโลกคุณสามารถเอาราคาของเราไปเปรียบเทียบพิจารณาใช้บริการได้เลยแต่ถ้าคุณอยู่ต่างจังหวัดนะครับคุณจะได้ในเรื่องข้อมูลข่าวสารและวิธีการคัดแยกต่างๆนะครับและเรื่องที่สามครับ ตอนนี้เรายังรับสมัครพนักงานในหลากหลายอัตรามากๆไม่ว่าจะเป็นอัตราพนักงานช่างพนักงานขับรถนะครับคุณสมบัติเพศชายอายุตั้งแต่สิบแปดปีถึงไม่เกินสี่สิบห้าปีนะครับคนขับรถผมขอใบขับขี่ประเภททหนึ่งเป็นอย่างน้อยนะครับอีกอัตราที่รับนะครับก็คืออัตราพนักงานยกของทั่วไปนะครับคุณสมบัตินะครับไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวุฒิการศึกษาอายุตั้งแต่สิบแปดปีถึงไม่เกินสี่สิบห้าปีร่างกายแข็งแรงมาคุยกันได้ครับและอีกอัตราที่รับนะครับจะเป็นในส่วนของ Marketing นะครับเป็นกลุ่มออฟฟิศนะครับก็ยังรับสมัครนะครับในส่วนของการผลิตสื่อนะครับเพื่อเอามาใช้ในออฟฟิศของเรานะครับคุณสมบัตินะครับไม่จำกัดเพศครับอายุตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดปีนะครับ ไม่เกินสามสิบปีนะครับวุฒิการศึกษานะครับขอเป็นสายงานที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของ Marketing หรือการผลิตสื่อต่างๆนะครับก็สามารถมาพูดคุยกันได้และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยววันนี้ผมขอไปเริ่มต้นกันที่หมวดของเศษเหล็กกันครับวันนี้ผมขอมาเริ่มต้นที่เหล็กบางครับเหล็กบางนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกตะแกรงพัดลมต่างๆเป็นพวกตะกร้ารถมอเตอร์ไซค์เป็นพวกเหล็กเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับวันนี้หน้าร้านปรับราคาลงมาเป็นสี่บาทห้าสิบครับต่อมาครับถ้าเป็นพวกตระกูลเหล็กหนานะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเหล็กหนาก่อสร้างต่อเติมเหล็กอะไหล่รถใหญ่เหล็กอะไหล่รถเกี่ยวนะครับวันนี้หน้าร้านนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละเจ็ดบาทถึงที่กิโลกรัมละเก้าบาทนะครับสำหรับตระกูลเหล็กหนาผมต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ว่าตอนนี้ราคาเนี่ยมันค่อนข้างมีการปรับดาวน์ลงมานะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ผมฝากติดตามราคาใกล้ชิดด้วยนะเดี๋ยวเราไปต่อที่หมวดสินค้าต่อไปกันครับสำหรับหมวดต่อมาผมอยากพามาดูที่ในกลุ่มของสายไฟกันครับวันนี้นะครับถ้าเป็นสายไฟทองแดงที่ไม่ได้ปอกมานะครับวันนี้หน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสิบบาทจนถึงที่ยี่สิบบาทนะครับแต่ผมแนะนำเลยว่าทองแดงเนี่ยให้ปอกมาดีกว่านะครับวันนี้นะครับทองแดงปอกนะครับจะเริ่มต้นซื้อที่กิโลกรัมละสองร้อยห้าสิบถึงที่กิโลกรัมละสองร้อยหกสิบบาทนะครับช่วงนี้เองเนี่ยทองแดงเนี่ยก็มีการปรับลงในบางรายการเหมือนกันเพราะฉะนั้นตัวทองแดงสายไฟเนี่ยผมฝากติดตามราคาใกล้ชิดด้วยนะฮะ ในหมวดต่อมาที่ผมอยากพามาพูดคุยกันจะเป็นในส่วนของพวกพลาสติกกรอบต่างๆพลาสติกกรอบต่างๆคืออะไรบ้างมันจะเป็นพวกโครงเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นพลาสติกตระกูล พี เอส เอ บี เอส ต่างๆนะครับเครื่องปรินเตอร์ต่างๆเนาะวันนี้หน้าร้านนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งบาทนะครับแต่ถ้ามีเวลาผมอยากแนะนำให้ลูกค้านะครับช่วยทำการแกะแยกชิ้นส่วนมาดีกว่าเพราะการแกะแยกนะครับจะทำให้เรานะครับสามารถแยกขายเป็นกลุ่มของเหล็กบางได้ด้วยนะครับอย่างเช่นพลาสติกกรอบเนี่ยถ้าเอาขายทั้งชิ้นเนี่ยมันจะตกอยู่บาทเดียวใช่ไหมแต่ถ้าเราแกะพวกเศษเหล็กออกมาเนี่ยข้างในนั้นเศษเหล็กมันก็จะเป็นเหล็กบางก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละสี่บาทห้าสิบเพราะฉะนั้นการแกะแยกเนี่ยก็จะทำให้คุณขายขยะรีไซเคิลได้ในราคาที่มันสูงมากขึ้นนะฮะหมวดต่อมาที่อยากพามาคุยกันจะเป็นในส่วนของพลาสติกที่ใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะครับวันนี้นะครับพลาสติกที่ใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นตระกูลเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สี่เบอร์ห้านะครับวันนี้หน้าร้านเนี่ยจะอยู่ที่กิโลกรัมละสามบาทนะครับสำหรับพลาสติกรวมนะมันจะมีบางเนื้อที่คุณจะต้องทำการแยกออกมานะครับนั่นก็คือพวกตระกูลแพ็คใสอย่างเงี้ยคุณต้องทำการแยกออกมากับพวกตระกูลขวดน้ำดื่มขุ่นโพลาริสตัวนี้คุณจะต้องทำการแยกออกมาเพราะราคาเนี่ยมันค่อนข้างจะต่างกันเยอะมากเลยนะครับแล้วก็ย้ำอีกทีนะว่าร้านของเรานะครับตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททีคอนโดนะครับร้านเปิดทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์อยู่ทุกวันอาทิตย์ครับเปิดตั้งแต่เวลาแปดโมงเช้าซื้อของถึงเวลาห้าโมงครึ่งตอนเย็นครับและสำหรับลูกค้าของเรานะครับที่ไม่สะดวกนำขยะมาขายกับเราที่ร้านแบบนี้นะครับคุณไม่ต้องกังวลเลยเพราะบริษัทเราเนี่ยก็จะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้และขั้นตอนง่ายมากลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ไอ ดี ไลน์ที่ แอท ซี ดับเบิลยู อาร์ อี ซี วาย ซี แอล อี นะครับหรือปกติแล้วผมจะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นครับลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแชร์ location มาเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่นะครับแต่ต้องบอกอย่างนี้ว่า ราคาที่คุณลูกค้านะครับเอามาขายกับเราที่หน้าร้านแบบนี้จะได้สูงกว่าที่ให้เราออกไปจัดเก็บให้นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยก็สามารถพิจารณาดูก่อนได้ว่าจะเอา option ไหนดีนะครับผมอย่างเช่นของพี่คันนี้นะครับพี่สวัสดีครับของพี่นะครับก็จะมีการแยกออกมาเรียบร้อยเลยนะครับผมนะก็จะมีในส่วนของพวกเพกใสพวกกระดาษต่างๆนะอย่างเพกใสวันนี้นะครับที่กำลังลงกันอยู่เนี่ยหน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละสิบสองบาทห้าสิบนะครับราคามีการ drop down ลงมานิดนึงนะสำหรับช่วงนี้เพราะฉะนั้นผมฝากติดตามราคาใกล้ชิดด้วยนะฮะแล้วก็หมวดต่อมาที่อยากพามาคุยกันนะครับจะเป็นในกลุ่มของกระดาษลังน้ำตาลครับกระดาษลังน้ำตาลเองนะครับผมวันนี้หน้าร้านมีการปรับราคาลงมานิดนึงเนาะวันนี้หน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละสองบาทแปดสิบนะครับสำหรับกระดาษลังน้ำตาลนะครับผมเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ต้องฝากติดตามราคาใกล้ชิดด้วยนะฮะหมวดต่อมาก็จะเป็นในกลุ่มของพวกกระดาษย่อยต่างๆนะครับอันนี้คือหน้าตาของกระดาษย่อยเนาะกระดาษย่อยคืออะไรกระดาษย่อยก็คือพวกกระดาษสีๆต่างๆนะครับวันนี้หน้าร้านเนี่ยก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละสองบาทนะครับช่วงนี้กระดาษมันมีการปรับหลายรายการเพราะฉะนั้นผมฝากติดตามราคาใกล้ชิดด้วยนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเป็นพวกกระดาษขาวดำนะกระดาษขาวดำก็จะเป็นพวกกระดาษ เอ สี่ สีขาวที่พิมพ์ด้วยหมึกดำนะครับหรือเป็นพวกกระดาษสมุดหนังสือเขียนต่างๆนะครับวันนี้หน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละสี่บาทสามสิบนะครับแล้วก็ย้ำอีกทีนะเพกใสต้องแยกออกจากพลาสติกรวมเท่านั้นพลาสติกรวมมันสามบาทแต่เพกใสนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละสิบสองบาทห้าสิบซึ่งเพกใสสเปคของร้านเราเนี่ยไม่ต้องทำการกรีดฉลากไม่ต้องทำการเปิดฝานะครับคุณสามารถใส่มาขายได้เลยนะครับสำหรับพวกตระกูลเพกใสต่างๆเนาะเพราะปัจจุบันเองเนี่ยเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยสามารถที่จะแยกในส่วนของฉลากและในส่วนของพวกฝาต่างๆได้แล้วนะครับ ในส่วนของเพกใสเองเนี่ยอย่างที่คุณเห็นเมื่อกี้นั้นก็จะเป็นในส่วนของเครื่องอัดนะครับที่เราทำการเอาเพกเนี่ยที่มันใหญ่ๆถุงๆเป็นอย่างเงี้ยนะใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะพอมาอัดบีบแล้วเนี่ยมันจะเหลือแค่ก้อนนิดเดียวนะครับเป็นการประหยัดพื้นที่ในเรื่องของการจัดเก็บต่างๆด้วยนะครับผมสำหรับสินค้ารายการสุดท้ายที่จะพามาอัปเดตก็คือจะเป็นกลุ่มของน้ำมันพืชครับน้ำมันพืชเก่าหลังจากที่ทอดประกอบอาหารเสร็จแล้วผมจะพูดเหมือนเดิมเลยว่าขอให้ลูกค้านะครับช่วยทำการกรองตะกอนเศษกระเทียมต่างๆนะครับอย่างที่คุณเห็นอยู่ในกล้องตอนนี้เนาะกรองตะกอนเศษอาหารต่างๆอย่าให้มีน้ำผสมอย่าให้เป็นไขแล้วทำการกรอกใส่ปี๊บมาได้เลยนะครับวันนี้น้ำมันพืชเต็มปี๊บขายพร้อมปี๊บจะอยู่ที่ปี๊บละสามร้อยแปดสิบบาทราคามีการปรับดาวลงมานิดนึงนะแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีปี๊บก็ไม่เป็นไรสามารถที่จะใส่ขวดใส่แกลลอนมาก็ได้ก็จะตกอยู่ที่กิโลกรัมละยี่สิบบาทครับสำหรับช่วงท้ายคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ไว้วางใจขายขยะรีไซเคิลกับเรามาตลอดสามสิบปีนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่ให้เกียรติเรานะครับและให้โอกาสเรานะครับได้เป็นส่วนหนึ่งเนาะในการช่วยเกี่ยวกับการจัดการขยะแล้วก็เพิ่มมูลค่าต่างๆนะครับฝากติดตามในทุกคอนเทนต์ของบริษัทด้วยสามารถพิมพ์เข้าไปในโซเชียลมีเดียได้เลยไม่ว่าจะเป็นใน Facebook YouTube ไอ จี TikTok คุณพิมพ์เข้าไปได้เลยว่า ซี ดับเบิลยู รับซื้อขยะรีไซเคิลภาษาไทยคุณเจอผมแน่นอนอย่าลืมเข้าไปติดตามกันไว้เพราะว่าเรามีคอนเทนต์ออกอากาศใหม่เป็นประจำเสมอนะครับนอกจากนี้เองนะเรายังมีในส่วนของธุรกิจสุขภาพด้วยจะมีสุริพรคลินิกกายภาพบำบัดนะครับเป็นคลินิกกายภาพบำบัดที่ตั้งอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกของเรานี่เองก็สามารถเข้ามาใช้บริการกันได้นะครับนอกจากนี้เองนะครับเรามีธุรกิจในส่วนของมีเดียด้วยนะครับ ซี ดับเบิลยู Media นะครับเรารับผลิตวิดีโอนะครับที่ใช้ในการโฆษณาและการประชาสัมพันธ์องค์กรนะครับและตอนนี้เองนะครับเรายังรับดูแลในเรื่องของเพจ Facebook ต่างๆในโซเชียลมีเดียด้วยเนาะในการทำ marketing แล้วก็ยิง ad โฆษณาด้วยถ้าเกิดว่าธุรกิจไหนหรือใครสนใจก็สามารถเข้ามาติดต่อกันได้นะครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในคอนเทนต์ต่อไปขอบคุณครับ